เปิดเรื่องไม่ลับ จ๊ะ นงผณี เผยเรื่องกลิ่นตัวจุดที่ชัดเจนสุดอยู่ที่ไหน ล่าสุดสาวจ๊ะเผยว่าหลายคนคิดว่าตนเล่นเวลาบอกถึงเรื่องปัญหากลิ่นตัว แต่เมื่อมันคือเรื่องจริง แม้จะใช้โคลออนก็แล้วแต่ไม่สามารถระงับกลิ่นกายเธอได้ หากขึ้นเวทีคือเอาไม่อยู่ ตนต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและทาโคลออนค่อยออกมาถ่ายรูปกับแฟนๆต่อ มีบางงานที่ลงมาจากเวทีต้องเจอแฟนๆทันที ไม่ได้ไปที่รถตู้ก่อนตนก็จะบอกเลยว่าอย่าเข้าใกล้จ๊ะ กลิ่นตัวรักแร้กำลังเหม็น เรากลิ่นตัวเปรี้ยว รักแร้คือชัดเจนมาก แต่โชคดีตนเป็นคนรักแร้ขาว แต่กลิ่นคือที่สุดแบบขมคอ หากตนไม่ได้ทาที่ระงับกลิ่นกาย กล้าท้าว่าให้จ๊ะนั่งหน้าพัดลมแล้วคนนั่งหลังต่อให้ไม่แน่นอนร่างกายมาก เหมือนเป็นกรรมพันธุ์เพราะคุณพ่อก็เป็นเช่นเดียวกัน